แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม Easy Card ใช้บริการได้หลากหลายช่องทางทางเว็บไซต์ easycardgametopup.com หรือจะเป็นช่องทางเพจ Facebook EasyCard Top Up สามารถเข้าไป inbox พูดคุยกับเขาได้เลย หรืออีกหนึ่งช่องทางที่ Line แอดไปได้เลยที่ @easycard.game ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ Easy Card สะดวกปลอดภัย 100% สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel DoiMaiDoi นะครับ วันนี้มากับเกม Ragnarok Origin นะครับ หรือว่า ROO Server C นั่นเองนะครับ วันนี้ก็คือเราจะมาแนะนำระบบขนนก Valkyrie นะครับ หรือ Valkyrie Feature นะครับ ที่เพิ่งจะเปิดมาในช่วงนี้เลยนะ ช่วงเลเวล 40 กว่าๆนะครับ ว่ามันคืออะไรนะ แล้วมันจะต้องเลือกขนนกยังไงมาใส่ให้ตัวเราได้ประโยชน์ที่สุดนะครับ รวมไปถึงใส่ไปแล้วเนี่ยมันแรงจริงไหม เพราะว่ามันมีคำถามมาจากเพื่อนๆที่ว่า ถ้าอย่างนั้นสายเติมหรือว่าสาย Pay to Win เนี่ยก็สามารถดึงขนนกจากร้านเพชรมาเติมมายัดใส่ได้รัวๆมันก็จะเก่งขึ้นเยอะ อันนั้นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปดูในคลิปนี้นะครับ เรามาเริ่มดูกันที่เมนูขนนกนี่ที่เราเปิดขึ้นมาตอนเลเวล 40 กว่าๆผมไม่แน่ใจนะว่าเลเวล 40 เท่าไหร่ก็คือเมนู feature ตรงนี้นั่นเองนะครับ เราสามารถเข้ามาดูได้เลยนะ มันก็จะมี ขนนกให้เราใส่ได้ตามเลเวลที่เราอัพขึ้นเรื่อยๆนะ อย่างเช่นช่องนี้ก็ต้องจะเปิดเมื่อเลเวล 58 นะครับ แล้วก็พวกช่องต่างๆเนี่ยมันก็จะเปิดตามเลเวลเนาะ อย่างช่องที่ 3 Valkyrie of DY นี่ก็จะเปิดที่เลเวล 50 เนาะ ทีนี้การใส่ขนนกเนี่ยเราจะเลือกยังไงนะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าขนนกมันมีกี่แบบนะครับ ขนนกใน ตอนนี้นะมันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 แบบนะครับ ก็คือแบบ ATK หรือว่าแบบ Attack เนี่ยขนนกจะมีสีส้มเหลืองอย่างนี้นะครับ แล้วก็แบบ Defense ก็คือขาวดำนะครับ รวมไปถึงแบบ Mix หรือแบบผสมเนี่ยจะมีสีขาวนั่นเองนะ ทีนี้เรารู้แล้วว่ามันมี 3 ประเภทใช่ไหม เราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งว่าขนนกมันมีกี่ระดับนะครับ ก็คือมันจะมี 3 ระดับนะครับ ก็คือพื้นหลังสีฟ้า พื้นหลังสีม่วง แล้วก็พื้นหลังสีส้มนะครับ ความแรงก็ตามระดับนั้นเลยนะครับ อย่างให้ดูนะ อันนี้สีฟ้าที่ tier 1ก็จะเป็น PTK MATK บวก1นะครับ สีม่วง ก็จะมี status เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็สีส้มก็จะเพิ่มขึ้นเป็น PATK บวก MT MATK บวก2นั่นเองนะ ซึ่งทั้ง 3 แบบเนี่ยก็จะมี ระดับที่เหมือนเหมือนกันนะ ก็คือมี 3 ระดับคือพื้นหลังฟ้า พื้นหลังม่วง แล้วก็พื้นหลังส้มนะ ส่วนไอ้พื้นหลังส้มอ่ะมันอาจจะมีแบบที่แตกต่างกันอีกนะ ตามประเภทเนาะ อันนี้อาจจะเป็นแบบขนเรียวๆ ขนใหญ่ๆ ขนแปลกๆ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราดูไว้ก่อนเนาะ เราไม่ต้องไปเข้าใจมันมากนะครับ ทีนี้เราจะหาขนนกได้จากไหนบ้างนะครับ เราสามารถหาได้จากกิจกรรมซื้อจาก shop นะครับ รวมไปถึงย่อยขนนกมาเพื่อมาดึงที่หน้านี้นะครับ ก็คือเวลาเราย่อยขนนกเราจะได้ค่าไอ้พวกนี้มานะครับ ไอ้ขนฟูฟูอะไรพวกนี้ให้เรามาดึงในนี้ได้นะครับ ส่วนในร้านค้าเนี่ยเราสามารถซื้อได้ ด้วย เพชรที่เขาแจกเรื่อยๆนะ ใน RO Shop นะครับ มันก็จะมี Diamond Shop ที่เราสามารถดึงขนสีส้มกับ เป็น ATK กับเป็น Defense ได้นะครับ รวมไปถึงกล่องที่เป็น ขนนกพื้นหลังม่วงก็มีให้เราเลือกซื้อได้นะครับสำหรับคนที่ขาดแคลนก็สามารถมาดึงได้นะครับ นอกจากนั้นยังมีขายในร้านของ อาร์เฟมหรือว่าดันสัตว์เลี้ยงนะ เวลาเราผ่านชั้นต่างๆเนี่ยมันจะมีเซตที่ขายเซตเนี่ยให้เรามาดูก่อนเลยนะ เพราะว่ามันเป็นเซตที่คุ้มมากนะ อย่างเนี้ยผมซื้อไปแล้วถึงชั้น 50 แล้วชั้น 50 มันก็จะมีพวก ตั้งแต่ชั้น 45 แล้วแหละ มันก็จะมีพวกเนี่ย พวกฟีเจอร์ที่มันเป็นกล่องเข้ามาให้เราเลือกนะ มันก็จะมีมาเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นเราก็เวลาเราผ่านดันสัตว์เลี้ยงแล้วมันจะเปิดนะ อย่างเงี้ยก็คือถ้าเราผ่านดันสัตว์เลี้ยงชั้น 60 มันก็จะสามารถซื้อกล่องนี้ได้นะ ซึ่งเราจะเห็นว่าของที่เราได้เนี่ยมันคุ้มค่ามากๆ เพราะฉะนั้นให้เรามาซื้อในร้านของดันสัตว์เลี้ยงหรือว่า FM ก่อนนะ วิธีที่เราจะซื้อได้อย่างที่บอกก็คือเราต้องผ่านดันสัตว์เลี้ยง ชั้นต่างๆ ดันสัตว์เลี้ยงก็คือเราสามารถดูได้จากอีเวนต์แล้วก็มาเลือกที่เมนู FM นี้ได้เลยนะครับ เนาะถ้าเราผ่านชั้น 50 อย่างที่ผมผ่านชั้น 50 ผมก็จะซื้อได้ถึงชั้น 50 นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นแล้วเรายังสามารถไปหาได้จากที่อื่นด้วยนะครับ ก็คือ Dungeon Helheim Nightmare นะครับ ที่จะเปิด ในวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้านับจากวันที่อัดคลิปนะ เพราะว่ามันจะเปิดเมื่อเลเวลโลกถึงเลเวล 45 นะครับ เราก็สามารถไปฟาร์มในดันนี้ได้เพื่อให้เอาขนนกมาใส่ได้นะครับ รวมถึงร้านค้าต่างๆที่บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับทีนี้เรามาดูว่าเราควรจะใส่ขนนกเลือกใส่ยังไงนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูก่อนนะว่าแต่ละอันเนี่ยมันให้ใส่ขนนกประเภทไหนบ้างนะครับ อย่างช่องแรกเนี่ย Valkyrie of Duel อ่ะมันจะใส่ได้แค่ 2 แบบก็คือ ATK กับผสมนะครับ ถ้าเรามี ATK กับผสมเนี่ยเราสามารถใส่ได้เห็นไหม ซึ่งแต่ละช่องเนี่ยมันไม่สามารถใส่ขนนกใน option ที่เหมือนกันได้นะครับ อย่างเช่นเราใส่ อันนี้เป็น ATK พื้นหลังม่วงใช่ไหมเป็น INT กับ PATK ใช่ไหมครับ เราไม่สามารถใส่ INT ซ้ำได้ แต่เราสามารถใส่ DEX ได้ ประมาณนี้นะ คือมันห้ามซ้ำก็คือเราต้องใส่ที่แตกต่างกัน อันนี้เป็นข้อแรกนะครับ ส่วน Valkyrie of Wisdom ก็เหมือนกันนะ มันก็จะ require ให้เราใส่ ขนนกประเภทที่เป็น Defense แล้วก็ผสมเท่านั้นนะครับ ซึ่งในแต่ละช่อง Valkyrie of Divine Valkyrie of War เนี่ยมันก็จะ require ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราใส่ให้ตรงประเภท ทีนี้ เรามาดูต่อไปว่าเราจะเลือกใส่ยังไงนะครับ ให้เรามาดูที่ตัวอย่างเซตตรงนี้นะครับ โดยเราจะโฟกัสหลักๆไปก็คือทองกับม่วงนะครับ ฟ้าเราไม่ต้องโฟกัสก็ได้นะ สมมุติว่าที่เลเวลเนี้ยเราเปิดได้ 4 ช่องใช่ไหมเราก็ดูเซตของ 4 ช่องที่มันดีก็คือ 2 ทอง 2 ม่วง มันจะบวก ATK Stat 30%แล้วก็ PVE Attribute 80% ในเลเวลสูงสุดนะครับ เลเวลสูงสุดคืออะไร เดี๋ยวเราจะบอกกันอีกทีเนาะ ทีนี้เราลองไปเลื่อนไปดูความแตกต่าง ถ้าเราใส่แค่ 1 ทองแล้วก็ 3 ม่วงนะ ไอ้ที่จะบวกสูงสุดก็คือ Attack Status บวก 30%อันนี้คือสูงสุดนะ มันจะไม่ได้ค่า PVE Attribute นะครับ เพราะฉะนั้นเซตที่แนะนำก็คืออย่างน้อยต้องเป็น 2 ส้มนะครับ เห็นไหมถ้า 3 ส้มเนี่ยมันก็จะบวกเยอะขึ้นไปอีกนะครับ แต่ความแตกต่างของ 2 ส้ม 3 ส้ม แล้วก็ 4 ส้มเนี่ย ถ้าเราใส่แบบเต็มชุด 5 ชิ้นนะครับ มันต่างกันแค่ PATK MATK แล้วก็ PVP Damage Bonus ที่มันจะบวกขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือเซตที่เราจะต้องเลือกโฟกัสนะครับ เพราะฉะนั้นให้พยายามใส่เป็น 2 ทองขึ้นไป ไม่ใช่ 2 ทอง 2 ส้มขึ้นไปนะครับ ผมชอบเรียกสีทองเนาะ ให้เราโฟกัสไปที่ 2 ส้มขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันจะบวก status แถวที่ 4 ขึ้นมาก็คือ PVE Attribute นั่นเองนะ ก็เหมือนกันในทุกๆเซตนะครับ อย่าง Valkyrie of Wisdom เราก็สามารถดูตัวอย่างเซตได้นะ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกันแหละ ให้เราโฟกัสไปที่ 2 ส้มแล้วก็ม่วงเนี่ยแล้วแต่ ก็คือเราสามารถหาได้ 4 ส้ม 3 ส้มก็ดีครับ ยิ่งส้มเยอะก็ยิ่งดีนะครับ แต่ว่าให้เราโฟกัสไปที่อย่างน้อย 2 ส้มนะครับ เพื่อจะได้เปิด status แถวที่ 4 นะ ทีนี้เมื่อกี้เราเห็นแล้วใช่ไหมว่าที่เราใส่ 2 ส้ม 2 ม่วงเนี่ย PV attribute สูงสุด 80% Attack Status 30%เนี่ยทำไมเราได้แค่นี้นะ อันนี้มันเป็นตัวอย่าง attribute ที่เต็มแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เรายังไม่เต็มเราได้แค่ 13 6 11 แล้วก็ 33 นะ ถ้าเต็มเราจะได้ 47 33 30 แล้วก็ 80 ใช่ไหม ทีนี้เราจะทำยังไง เราต้องอัพขนในแต่ละช่องเนี่ยให้ขึ้นเป็นระดับเพิ่มขึ้นนะครับ จนถึงระดับสูงสุดนะ วิธีอัพก็คือเราสามารถกดอัพขั้นได้เลย จาก tier 2เป็น tier 3มันก็จะบอกว่าให้ใช้ขนประเภทเดียวกันเนี่ยอีก 3 ชิ้นกับเงิน 15,000นะเพื่อจะอัพเป็น tier 3นะครับ ซึ่งถ้าเราอัพหลักการการอัพก็คือเราต้องอัพทุกอันไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันขึ้นเป็น tier 3อันเดียวเนี่ย ถ้ามันขึ้นเป็น tier 3อันเดียว ตัวเนี้ยมันจะขึ้นน้อยกว่า ถ้าเราเป็น tier 3ทั้งเซตนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอัพไปพร้อมๆกันนะ อันนี้เหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Valkyrie of Duel Valkyrie of Wisdom อะไรก็แล้วแต่นะ เราสามารถอัพไปพร้อมๆกันได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบกันนะ อย่าง Valkyrie of Duel ของผมเนี่ยเป็น tier 2หมดแล้วนะ มันจะได้ค่าบวกที่1033%กับ 11%นะครับ แต่ว่า Valkyrie of Wisdom เนี่ยมันยังเป็น 30%กับ 10%อยู่เลย สมมติผมเปลี่ยนอันเนี้ยให้เป็น tier 3นะครับ เห็นไหม status มันก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกมันจะคิดที่ tier ที่อัปเกรดแล้วเท่ากันทั้งหมดนะครับ สมมติว่าเรามีอันนึงถึงจะเป็น tier 5แต่ว่ามันมีอันนึงค้างอยู่ที่ tier 1เนี่ยมันจะคิดแค่เซตที่ tier 1นะครับ ก็คือค่าที่ต่ำสุดที่ 30% นั่นเอง ถ้าเราอยากจะเพิ่มเราต้องอัพไปตัวเนี้ยให้เป็น tier 2นะครับ ซึ่งมันจะใช้อันเนี้ย4อัน ซึ่งไอ้ขนสีส้มเนี่ยก็อย่างที่บอกนะ มันสามารถซื้อในร้านได้นะครับ นี่เราก็สามารถเอามาอัพได้นะครับ พออันนี้เป็น tier 2แล้วเห็นไหม อันนี้ก็จะขึ้นเป็น 33% ทันทีนะ ก็คือมันจะคิดจาก tier ทั้งหมดที่ เท่ากัน หมายถึงไม่ว่าอันไหนจะโดดก็คือมันจะคิดอันที่น้อยที่สุดนั่นเองนะ สมมุติว่าเราอัพเราก็ควรจะอัพให้มันเลเวลไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับ ทีนี้อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมว่าขนนกเนี่ยมันก็มีให้ซื้อได้ใช่ไหมมันก็จะเกิดคำถามที่หลายๆคนถามว่า อย่างนั้นถ้าคนที่เติมเนี่ยมันก็เก่งกว่าเยอะแยะเลยสิ PVE Attribute บวกต้อง 33% 2 อันก็เป็น 66% แล้วมันจะแรงขึ้นแบบเราสู้ไม่ได้เลยไหมเพราะมันบวกขึ้นมาเป็น 100% อย่างนี้ถ้าสมมุติเขาอัพเต็มใช่ไหม เดี๋ยวเราลองมา test กันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะบวกแค่ไหนนะอันนี้ผมลองใส่ที่มีเซต2ส้ม2ม่วง ที่มันมีบวก PVE Attribute 33% ทั้งคู่นะครับเรามาดูที่ค่า status กันก่อนนะ ตอนนี้เราก็จะมี MATK อยู่ที่ 689 นะครับแล้วก็มี PVP ไม่ใช่ PVE Damage Bonus อยู่ที่ 119 นะครับแล้วก็ PVE Damage Reduction อยู่ 119 เท่ากันนะอันนี้เราดูที่ตรงนี้เพราะว่ามันเป็น Set Effect ที่เขาบอกว่า PVE Attribute บวก 33% นะ 119 กับ 119 นะครับแล้วก็ MATK อยู่ที่ 689 นะเราลองมา test damage กันเลยนะครับ ผมจะลองไฟพิล่าใส่หมาดูนะครับว่าดอกเท่าไหร่นะ 4,800 นะครับ 4,700 4,800 ประมาณนี้นะ ถ้าตีธรรมดา อยู่ที่ประมาณ 320 นะครับ อันนี้คือเราใส่ครบเซตแล้วนะครับเราลองมาดูที่ถ้าเราเปลี่ยนเซตให้มันไม่ได้โบนัส damage ตรงนี้นะ เราเอาสีส้มออกไป1อันนะครับเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะ โอเคเราเอา status ที่เป็น PVE Attribute ที่บวกไป2อัน 66% ออกไปแล้วใช่ไหมเราลองมาดูที่ status เหมือนเดิมนะ MATK ลดลงเหลือ 685 ซึ่งลดลงไปน้อยมากๆนะครับ PVE Damage Bonus กับ PVE Damage Reduction เหลือ 115 นะ จาก 119 เพราะฉะนั้นไอ้ 66% ที่บอกว่า PVE Attribute เนี่ย มันไม่ได้บวกตรงๆนะ มันอาจจะต้องถูกการหักลบกบอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งไม่มีสูตรคำนวณออกมาให้เราดูนะครับ แต่ว่าเราเห็นจากตรงนี้คือมันลดลงแค่ 4 นะ ทั้งที่ Attribute หายไป 66% ถูกไหม ทีนี้เราลองมา test damage นะครับ ว่ามันจะเบาลงขนาดไหนนะ 4,900 4,900 แปลกปะ ตีธรรมดา 320 เท่าเดิมนะครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้น damage มันแทบจะเหมือนไม่ได้หายไปเลยหรือเปล่า เหมือนจะไม่ได้หายไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในความคิดของผมเนี่ย เวลาเราจะเลือกขนนกใส่นะตอนนี้นะ ณตอนนี้เนี่ย ถ้าเราหาส้มมาใส่ได้ก็ใส่ไปให้มันได้เซตนะครับ แต่ว่ามันดูเหมือนจะยังไม่มีผลอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าอย่างที่บอกเวลาเราใส่เซตส้มเนี่ย มันได้ 33% แต่ว่ามันดูไม่แรงขึ้นเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กหรือว่ามันเป็นอะไรที่เขาจะต้องไปแก้ไขหรือเปล่านะครับ เนี่ย อย่างที่บอกนะลองใส่เราผม test ให้อีกที 5,000 4,800 มันสวิงอยู่ใกล้ๆเดิมมากๆเลยนะครับ เห็นไหม 4,800 มันสวิงอยู่ที่ damage ใกล้ๆเดิมเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเนาะ เปลี่ยนแต่ขนนกไม่ว่าจะเป็นการทุบด้วยคาถาที่เป็น damage กายภาพ หรือว่าการใช้ไฟพิล่าที่เป็น damage magic นะครับ ก็ดูเหมือนจะไม่มีผลมากทั้งที่ถ้าเราเข้ามาอ่านดูแล้วมันดูยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะ PVE Attribute 33% นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้เราโฟกัสว่าถ้าเราจะใส่ขนนกให้เราไปโฟกัสที่ stat ก่อนดีกว่านะครับ ที่เป็น PATK ตรงๆ เป็น INT ตรงๆ เป็น DEX ตรงๆ เป็นค่าที่เราจะใช้ตรงๆ ให้เราไปโฟกัสตรงนั้นก่อนนะครับ ส่วนไอเซตเนี้ยผมไม่แน่ใจว่านะตอนนี้มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่ว่ามันดูเหมือนจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะนะ เพราะฉะนั้นถึงเราจะไม่ใช่สายเติมเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราจะสู้ไม่ได้ มันเป็นลักษณะเหมือนการที่เราจะต้องทำสะสมไปเรื่อยๆในทุกอันนะ ก็คือเราต้องเปิดไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆใส่ค่อยๆอัปเกรดไปเรื่อยๆ มันอาจจะค่อนข้างจะขึ้นช้าหน่อย แต่ว่ามันอาจจะไปทวีคูณตอนหลังหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปตอนนี้เลยนะครับ ถ้าเรา จะเลือกขนนกที่เราจะเอามาใส่เนี่ย ให้เราเลือกจาก status ติดตัวไว้ก่อน แต่ว่าถ้าเราทำให้มันเป็นเซตได้มันก็ดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนตอนหลังนะ ก็คือทำให้มัน เป็นเซตที่เราต้องการจะใช้ก่อนก็คืออย่างน้อย 2 ส้มนะ แล้วก็ที่เหลือเป็นม่วงนะครับ แล้วก็หาส้มเพิ่มได้เท่าไหร่ก็เติมเข้าไปนะครับ รวมไปถึงค่อยๆอัปเกรด tier ให้มันขึ้นมาพร้อมๆกันในแต่ละช่องด้วยนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดสำหรับตอนนี้นะครับสำหรับระบบขนนกก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ